ประเด็นเลยเฮ้ย เฮ้ย หมูคูณสองนะครับไม่ห้าพันนะเพื่อนมาแล้วครับ สิบเค แรกของเรา ไวห้านี้มีสิทธิ์สองเอากล้าเล่นได้เลยนะเพื่อนนะ แล้วผมว่ามาแน่นะอย่างนี้นะ มาแน่ว่ะเพื่อน คูณห้าเพื่อน เบ็ดสองร้อยมาอีกสิบเคพอเลยครับเพื่อน พอแล้ว
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่าสองขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Piggy Gold นะเพื่อนนะ ของ พี จี นะเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ มา เดี๋ยวนี้เราจะมาหวด ไอหมูตัวนี้กันนะเพื่อน ซื้อไม่ได้นะเพื่อน วันนี้เราเอาตังเข้ามาสองพันนะเพื่อนนะ ปรับเดิมพันก่อนนะเพื่อน น้อยไปสำหรับผมอะครับ ห้าสิบบาทจอแล้วกันเห็นเริ่มที่ห้าสิบบาท มา ลองหวดกันเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองก่อนนะเพื่อนนะ เฮ้ย เย้เค มาว่ะเพื่อน วันนี้เอา สิบเค พอนะเพื่อน วันนี้เดี๋ยวเอาแค่ สิบเค พอนะ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อน จี จี เจ็ดแปดเก้า นะเพื่อนนะ ฝากไว้ด้วยนะ ผมว่าวันนี้มาดีนะ เบ็ดร้อยไปดิ เบ็ดร้อยไปดิเพื่อน อ่ะพอเบ็ดร้อยไม่แตกซะแล้ว เฮ้ย มันยังไงหรอก เอ้ยมาว่ะเพื่อน สองพันนะครับเพื่อน สี่พันเก้าแล้ว มาอีกหนึ่งพันครับเพื่อน มาอีกหนึ่งพันครับ ผมว่าแตกดีนะวันนี้นะ ผมว่าวันนี้แตกดีนะเพื่อน จะเอาไวปะล่ะ จะเอาไวหรือเอาช้า เดี๋ยวค่อยๆ เอาไงดีวะเพื่อน ผมกลัวแม่งดูดว่ะ ประเด็นเลยเฮ้ย เฮ้ย หมูคูณสองนะครับไม่ห้าพันนะเพื่อนมาแล้วครับ สิบเค แรกของเรา ไวห้านี้มีสิทธิ์สอง ยี่สิบเค นะเพื่อน มีสิทธิ์ ยี่สิบเค นะเพื่อน มาไวแบบนี้มีสิทธิ์ ยี่สิบเค นะเพื่อน ผมว่าหวดเลยฝ่าเพื่อน bet สองร้อยไป bet สองร้อยไปเพื่อนกำไรเราเยอะแล้วนะเพื่อนอย่างนี้เรากล้าเล่นได้เลยนะเพื่อนนะ แล้วผมว่ามาแน่นะอย่างนี้นะ มาแน่ว่ะเพื่อนคูณห้าเพื่อน bet สองร้อยมาอีกสิบเคพอเลยครับเพื่อน พอแล้ว พอแล้วเพื่อน พอแล้วครับสำหรับวันนี้เอาแค่นี้นะเพื่อน ยี่สิบเค ถึงห้าทียังนี่ไม่ถึงห้าทีเลยมั้ง ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนกับ พี จี เจ็ดแปดเก้านะเพื่อน ก็อย่างที่เห็น สำหรับวันนี้เอาแค่นี้พอนะเพื่อนสวัสดีครับ